จะมาเรียนภาษาจริง ไอ้ยา พระถังทำจังช่วยด้วย น่าอย่างนี้น่าจะเรียนภาษาเผ่า ชมกลุ่มน้อย ตามตะเข็บชายแรงนะ เรียนจบแล้วมาประกอบธุรกิจ ขายเครื่องในแมว แหมไหนทำเสียงแมวสิ แมว แปะแปะว่าคิกแล้วหรือทำไร เราฉีกออกไปไงไข่เครื่องในไก่เครื่องในเป็ดนะมันซ้ำชาวบ้างไงเราไข่เครื่องในแมว รวย รวยอย่างเดียวว่ามั่นใจ
คือ ยังไงผมก็ต้องเรียนภาษาจีนกลางนะครับ
แต่อ้วนแนะนำเรื่องแล้วนะว่าหรือไม่เหมาะสมต่อการเรียนภาษาจริง
คือ มีหลักสูตรอะไรไหมครับที่ถูกๆอะครับ
ถูก ถูกแล้วต้องมามีหลักสูตรด้วย
คือ ผมคนเงินน้อยอะครับ
อารมณ์ดีไม่กี่นาทีเลยเช็คอีกแล้วนะเนี่ยเช็คอีกแล้ว เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เดือนละ 3,000 จ่ายล่วงหน้ากล่อง3 เดือน 10,000 พอดี
3,000
3,000
3 เดือน
10,000 พอดี
เอ๊ะ3 เดือนไม่ใช่ 9,000 หรือครับ
ที่เหลือลึกกับป๊อปไปสิ
ผมคงไม่มีเงินก้อนขนาดนั้นหรอกครับ
แล้วลือมีเท่าไหร่
300ครับ
300ไอ้เก้าบาท300มึงจะมาเรียนภาษาจริงอ่ะ300นะซื้อเก่าลักยังไม่ไล่นะเก่าลักกิโล400แล้วนะหมูหังตัว600แล้ว
พอช่วยได้ไหมครับ
โอเค ไหนๆเรื่องก็ตั้งใจมาแล้วเรียงรายวังก็ไล่ วังละ300
ครับวันละ300ก็ได้ครับ
วันละ 300ว่างเวลาไหนก็มาเรียงเวลานั่ง
ครับผม ครับครับ
ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมา
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือครับขอบคุณครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะมิสเตอร์ชาว
สวัสดีครับมาแต่เช้าเลยนะ
มาสมัครเรียนเหรอคะลุง
อย่าคิกอย่าคิก คงอย่างลือไม่มีสิ่งแม้แต่คิก
อะไรครับ
หรือหางยาวมั้ง ปากกระป๋องไง หมาเหงปากกระป๋องเหงไล่แต่ก็